สวยเนาะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้เตรียมเป็นโต๊ะให้นะคะ ก็จะต้องทำเอง ซึ่งสิ่งที่จะทำก็คือไข่เจียว
Feel the coldness through and through.
อย่างน้อยคุณแม่ทำไก่ สรุปว่าไม่ต้องทำเบนโตะเพิ่มเพราะคุณแม่เตรียมไข่ต้มไว้แล้ว ผักต่างๆ เลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้5:30เกือบ6น่าจะ 5:04เฮ้ยวันนี้ยูกิก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสกายตาเกียว
うん、疲れたけどまだ終わってない。
何が
仕事しないといけない。
かわいそうねあんた。ตอนนี้กำลังอุ่นรถ อุ่นเครื่องนะคะ เพราะว่าหนาว รถเย็น กลับบ้านกัน
うん。
D-Notes. On the money.
ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม29 นาที อุณหภูมิข้างนอกประมาณ-3 วันนี้เป็นวันที่ 21 วันศุกร์ ซึ่งกำลังจะเป็นวันหยุด 3 วันของญี่ปุ่น อาทิตย์หน้าวันจันทร์ จะบอกว่าวันนี้ก็คือทำสมัครงานกับบริษัทจัดหางาน ซึ่งบริษัทจัดหางานอ่ะเขาจะคอยคุยกับเราทุกเดือน เพื่อที่จะเก็บ feedback ว่า เอ้ยทำงานเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้เขาก็มาคุยกับน้ำบอกว่าการพัฒนาภาษาญี่ปุ่นของเรามันเป็นแบบเนี้ย เอ๊ะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาพูดจริงเปล่านะ ครั้งก่อนๆน่ะ คือคุยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะถามว่าคำนี้คืออะไรคะ คำนี้คืออะไรคะ อะไรเงี้ยตลอด แต่ว่าวันนี้ไม่มีสะดุดเลยอะไรเงี้ย เอ้ย หรือว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นของเราที่เริ่มเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันจะได้ผลอะ ไม่ใช่หรอกค่ะ จริงๆแล้วก็คือการทำงานเนี่ยแหละ คือการทำงานครั้งนี้มันต้องใช้ภาษาญี่ปุ่น แล้วที่น้ำบอกว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรากลับมาเรียนภาษาญี่ปุ่นอีกครั้ง เพราะว่ามันใช้ภาษาญี่ปุ่นตลอดทั้งวัน เขียนอีเมลภาษาญี่ปุ่น คุยกับอาจารย์ภาษาญี่ปุ่น อาจารย์ก็ตอบแบบเป็นภาษาญี่ปุ่น เพื่อนร่วมงานก็คุยภาษาญี่ปุ่น textbook ที่ใช้ใน lab ก็เป็นภาษาญี่ปุ่น ทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นอะแล้วจะไม่ให้เราเก่งภาษาญี่ปุ่นได้ไงอะแต่เราก็ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นอยู่ดี ก็เลยต้องมาเรียนอยู่ตอนนี้ โอเค textbook วันนี้ก็เล่มเดิมค่ะ JLPT N2 แนะนำจริงๆนะ ใครที่แบบกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอะนี่แหละมันดีจริงๆ ฮะ เรียบร้อย วันนี้คำศัพท์ที่เรียนไปก็คือมีคำว่าฮิคาวาริ ฮิคาวาริแปลว่าเมนูรายวันอะเปลี่ยนทุกวัน เมนแปลว่า เมนูหลัก mix mix ก็แปลว่าผสมรวมกัน แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า wafu wafu ก็คือ Japanese style โยฟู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 แบบ western คำสุดท้ายก็คือคำว่าโซเรโตแปลว่า แล้วก็ และก็ and also โอเค ก็จำได้อยู่สี่คำ ไปนอนดีกว่าทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ Good morning. โอ้ยหิมะ นอนดูทีวี
お父さんのご飯。
ข้าวผัด ข้าวผัดซุป เหมือนหน้ามันดูสั้นลงปะ ยิ่งอายุเยอะยิ่งหน้าสั้นลงเหรอหรือไงยูกิหิมะตกหลังคาแล้วดูดิสีขาว น่ารักเนาะ โอเค วันนี้กำลังจะไปซื้อของนะคะ list ได้มาจากคุณแม่ คือคุณแม่จะมอบหน้าที่ให้พวกเราไปซื้อ ของช้อปปิ้ง คุณแม่จะให้เงินทุกเดือน <laughs> คุณแม่ให้เงินเอาไปซื้อของทั้งๆที่คุณแม่ ไม่ได้ทำงานแต่เราทำงานนะ เราสองคน ซื้อของเป็น อาหารนะคะ เข้าบ้าน ทุกอาทิตย์ วันนี้รู้สึกว่ารายการของเยอะนะเนี่ย ถึงละ ห้าง
40 セン
高そうな。
うん。
食べてここ。もういらんみたい。うん。ほら。นี่ซื้อหมดไปประมาณ 7,000 เยน 2,000 กว่าบาทสำหรับกิน1อาทิตย์ เก็บเข้าตู้เย็นด้วยคุณโช มีปลา เนื้อวัว ยากินิคุ
D Notes. Luna Money. Cash Records. Let's go.
Saw you in the moonlight,
Luna Money.
eyes so deep like midnight.
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังทำกะเพราไรซ์นี่คือใบกะเพราที่ฟรีซเอาไว้ตั้งแต่หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนคุณแม่ปลูกใบกะเพราเยอะมาก แล้วมันเหลือก็เลยเอามาลวกแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆ เอามาฟรีซใส่ช่องฟรีซเอาไว้กินหน้าหนาว พริกอันนี้ก็พริกคุณแม่ปลูกให้เหมือนกัน ประหยัดเงินไปได้มากโขโขโข ซีอิ๊วหวาน ขนมาจากไทยนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อที่ญี่ปุ่นหรืออย่างไร ขนมาเอง น้ำปลา ซอสจีน ไม่รู้ว่ามันคือซอสอะไร แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นทำให้มันมีสีดำ oyster sauce น่าจะโอเคละ ขึ้นได้ อ๋อ อาชิ คุณหลัวบอกว่าอร่อยนะคะ คือผ่าน แต่จริงๆแล้วนางกินอะไรก็อร่อย อาจจะเชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่คือหน้าตาของผัดกระ เห็นไหม ถ้าโชตะบอกว่าอร่อยก็คือจบแค่นั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะ วันนี้เราจะปาร์ตี้กันนะคะ ทำไมมีสตรอเบอรี่4อัน ทุกคนมี3อันยกเว้นเรา หมูกับข้าวจะมิกกันได้ อาจจะเค็มไปนิดนึง นิดนึง แต่โชตะบอกพอดีแล้ว ถ้าผู้ชายบอกว่าพอดีเราก็จะเชื่อว่ามันพอดีนะ โอ้ยได้เลย
うん。 <laughs>